คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จทั้งที่เรียนไม่ได้เก่งที่สุด หรือทำไมคนที่เรียนเก่งมากๆบางคนถึงกลับทำงานไม่ได้ดีเท่าที่ควร ผมมีคำตอบมาฝากนะครับ เพราะในยุค เอ ไอ กำลังมาแรง มีความสามารถอย่างหนึ่งที่ เอ ไอ ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์ และก่อนที่เราจะไปดูกันว่า อี คิว คืออะไร ผมอยากให้คุณลองนึกถึงคนที่คุณชื่นชอบมากที่สุดสักคนหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในแบบที่คุณอยากเป็น คุณรู้ไหมครับว่าคนพวกนี้มีความลับอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นกว่าคนอื่น และวันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับนั้นกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสนุกสนุกกันนะครับ เรื่องที่ว่านี้คือ ไอ คิว กับ อี คิว ใครจะอยู่รอดในยุค เอ ไอ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับว่าลองนึกภาพว่าชีวิตเราเป็นเหมือนการเล่นเกม อาร์ พี จี ที่ต้องอัพ skill ต่างๆ ไอ คิว ก็เหมือน skill พื้นฐานที่เราต้องมี แต่ในอนาคต skill นี้อาจโดน เอ ไอ แย่งซีนไปบ้าง แต่มีอีก skill หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นคือ อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งเป็น skill เฉพาะของมนุษย์เท่านั้น เอ ไอ ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมุติว่าเราไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆ ทุกคนในที่ทำงานก็จะมี ไอ คิว ใกล้เคียงกัน เพราะผ่านการคัดกรองมาแล้ว แต่ทำไมบางคนถึงเติบโตในหน้าที่การงานได้ไวกว่าคนอื่น คำตอบก็คือ อี คิว นั่นเอง คนที่มี อี คิว สูงมักจะเข้าใจความรู้สึกเพื่อนร่วมงาน สื่อสารได้ตรงใจ จัดการกับความขัดแย้งเก่ง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ อย่างที่ดร.โกลแมน ผู้เชี่ยวชาญด้าน อี คิว บอกไว้ ถึงคุณจะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีทักษะด้าน อี คิว การจะก้าวไปเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมนั้นน่ะ ค่อนข้างยากมากเลยล่ะครับ สรุปง่ายๆในยุค เอ ไอ ที่กำลังจะมา อี คิว จะกลายเป็น super skill ที่ช่วยให้เราอยู่รอดและเติบโตได้อย่างมั่นคง เพราะมันเป็นความสามารถที่แม้แต่ เอ ไอ ก็ยังเลียนแบบได้ไม่สมบูรณ์ ว่าแต่พี่น้องอ่ะคิดยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีนักข่าวสายวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ New York Times ชื่อดร.แดเนียล โกลแมน เขาได้เจอบทความที่พูดถึงคำว่า Emotional Intelligence เป็นครั้งแรก เขาบอกว่าโอ้โห คำนี้แจ๋วมาก เพราะปกติเราไม่ค่อยเอาคำว่าอารมณ์มาร่วมกับความฉลาดกัน แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วอ่ะคนไทยอ่ะเราคุ้นเคยกับเรื่องนี้นานแล้ว ลองนึกถึงคำสอนที่ผู้ใหญ่บอกว่าใจเย็นๆ ก็คือการจัดการอารมณ์ เอาใจเขามาใส่ใจเรา นั่นคือความเห็นอกเห็นใจ รู้เขารู้เรา การรู้จักตนเองและผู้อื่น ทั้งหมดนี้ก็คือ อี คิว นั่นเอง อี คิว ประกอบด้วยทักษะสำคัญ ห้า อย่าง หนึ่ง รู้จักตัวเอง เหมือนกับคำที่ว่ารู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง สอง จัดการอารมณ์เป็น อย่างที่คนไทยชอบบอกว่าใจเย็นๆ สาม เข้าใจความรู้สึกคนอื่น ก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา สี่ อ่านคนเป็น สังเกตอารมณ์และความรู้สึกคนรอบข้าง ห้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนง่าย เรื่องเด็ดอีกเรื่องก็คือ อี คิว เป็นทักษะที่เราพัฒนาได้ตลอดชีวิต ไม่มีคำว่าสายเกินไป ดร.โกลแมนบอกว่าเขาอยากให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เด็ก เพราะมันจะช่วยให้พวกเขารู้จักจัดการตัวเอง เข้าใจคนอื่น อยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข แล้วพี่น้องคิดยังไงล่ะครับ เราควรสอนเรื่อง อี คิว ในโรงเรียนไทยไหม หรือใครมีเทคนิคที่พัฒนา อี คิว แบบไทยๆมาแชร์กันบ้าง แล้วก็มีเรื่องสี่เสาหลักของ อี คิว ที่ดร.โกลแมนได้พัฒนาจากประสบการณ์และงานวิจัยมาหลายปี เริ่มจากเสาแรกที่สำคัญที่สุดคือรู้จักตัวเอง
Self-awareness.
คนไทยเรามีคำพูดเด็ดๆว่ารู้เขารู้เรา แต่ส่วนใหญ่เรามักจะลืมไปว่ารู้เราไป การรู้จักตัวเองคือการที่เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร เข้าใจว่าความรู้สึกนั้นส่งผลต่อความคิดเรายังไง รู้ว่าอารมณ์มีผลต่อการตัดสินใจของเราแค่ไหน เหมือนเวลาเราโมโห เรารู้ตัวว่าเฮ้ย ตอนนี้เราโกรธนะต้องใจเย็นๆก่อน นี่แหละครับคือการรู้จักตัวเอง เสาที่สองคือการจัดการตัวเอง หรือ Self Management ลองนึกภาพว่าเราเป็นกัปตันเรือ ต้องนำพาเรือก็คือตัวเรา ผ่านคลื่นลมก็คืออารมณ์ต่างๆ โกรธ สงบสติอารมณ์ได้ เครียด ผ่อนคลายเป็น กังวล จัดการความกังวลได้ ที่น่าสนใจคือคนที่รู้จักตัวเองไม่ดี มักจะพัฒนาทักษะอื่นๆได้ยาก เหมือนการสร้างบ้านที่ไม่มีฐานรากยังไงก็ไม่มั่นคง แต่ข่าวดีก็คือทักษะพวกนี้ฝึกได้ เหมือนการออกกำลังกาย ยิ่งฝึกยิ่งเก่ง ในยุคที่ทุกคนเครียดกดดันวิตกกังวล การพัฒนาทักษะพวกนี้ยิ่งสำคัญมากขึ้น แล้วเพื่อนๆนะมีเทคนิคจัดการอารมณ์แบบไทยๆยังไงกันบ้าง หนึ่ง นับหนึ่งถึงสิบ หายใจเข้าลึกๆ ทำสมาธิ เดินออกมาจากสถานการณ์ เสาที่สาม การรับรู้ทางสังคมหรือ Social Awareness คนไทยเราอ่ะมักมีคำสวยๆว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา นี่แหละครับที่ตรงกับทักษะนี้พอดี ทักษะเนี้ยสำคัญมากในทุกความสัมพันธ์ พ่อแม่ที่เข้าใจลูก คู่รักที่เข้าอกเข้าใจกัน ครูที่เข้าถึงนักเรียน หมอที่เห็นใจคนไข้ เจ้านายที่เข้าใจลูกน้อง เสาที่สี่ การจัดการกับความสัมพันธ์หรือ Relationship Management เหมือนเป็นบททดสอบว่าเราจะเอาความรู้จากสามเสาแรกมาใช้ได้ดีแค่ไหน จัดการกับความขัดแย้งเป็นไหม รับฟังคนอื่นได้ดีแค่ไหน สื่อสารได้ตรงใจไหม เรื่องเด็ดที่ต้องรู้ก็คือ อี คิว ต่างจาก ไอ คิว ตรงที่ ไอ คิว แทบไม่เปลี่ยนตลอดชีวิต อี คิว พัฒนาได้ ไม่มีคำว่าแก่เกินเรียน แต่ อี คิว ไม่ใช่ทักษะเดียว เหมือนตอนเราไปหาหมอตรวจสุขภาพ วัดความดัน ตรวจเลือด เช็คคอเลสเตอรอล ดูน้ำตาล อี คิว ก็เหมือนกัน มีหลายด้านที่ต้องพัฒนา และแต่ละคนก็มีจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกัน ปัญหาที่ อี คิว พบบ่อยที่สุดคือ ฟังไม่เป็น ชอบคิดว่าจะพูดอะไรต่อ ขัดคนอื่นบ่อยๆ ไม่ได้ฟังจริงๆ แต่รอจะพูดของตัวเอง แล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวเองมีจุดแข็งจุดอ่อนด้าน อี คิว ยังไงบ้าง มาแชร์ให้กันฟังได้นะ วิธีพัฒนา อี คิว และผู้นำกับ อี คิว เริ่มจากการพัฒนา อี คิว กันก่อน โดยเฉพาะเรื่องการฟังที่เป็นปัญหากันเยอะ ดร.โกลแมน แนะนำวิธีฝึกแบบง่ายๆ หนึ่ง รู้ตัวเองก่อนว่าเรามีนิสัยชอบพูดแทรก สอง ตั้งใจฟังให้จบก่อน สาม สรุปสิ่งที่เราเข้าใจ สี่ ค่อยแสดงความคิดเห็นของเรา เหมือนการเปลี่ยนท่าไขว้แขน ถ้าเราไขว้แขนซ้ายทับแขนขวา ลองเปลี่ยนเป็นขวาทับซ้าย รู้สึกอึดอัดไหม นั่นแหละ เหมือนตอนฝึกนิสัยใหม่ๆ แต่ทำไปเรื่อยๆจะชินเอง เรื่องที่สอง ผู้นำกับ อี คิว ลองถามคนทั่วโลกว่า เจ้านายที่คุณรักกับเจ้านายที่คุณเกลียดต่างกันยังไง เจ้านายที่คนเกลียด วงเล็บคือ อี คิว ต่ำเนี่ย ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ชอบระเบิดอารมณ์ ไม่เห็นใจลูกน้อง ไม่รู้จักตัวเอง เจ้านายที่คนรัก วงเล็บ อี คิว สูงเนี่ย ให้แรงบันดาลใจ สนับสนุนลูกน้อง ชี้แนะชัดเจน สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานคำถามชวนคิดนะฮะ หนึ่ง ถ้าเราเป็นหัวหน้าเราเป็นแบบไหน สอง ถ้าเราเป็นลูกน้อง เราช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีได้ยังไง มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะ พลังอารมณ์ของผู้นำ มันมีผลต่อทีมและองค์กรกันนะครับ มีงานวิจัยเจ๋งๆจากเยล บอกว่าอารมณ์ติดต่อกันได้ โดยเฉพาะจากผู้นำ เหมือนเวลาที่เจ้านายอารมณ์ดี ทีมก็จะรู้สึกดี ทำงานได้ดี เจ้านายเครียด ทีมก็จะพลอยเครียด งานก็จะแย่ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ คือ ผู้นำที่อารมณ์ดี สร้างบรรยากาศสดใส ทีมกระตือรือร้น งานมีประสิทธิภาพ คนอยากอยู่นาน ผู้นำอารมณ์แย่ บรรยากาศก็ตึงเครียด ทีมงานหวาดกลัว งานขาดคุณภาพ คนเก่งๆลาออก น่าสนใจที่ว่าผู้นำที่ อี คิว ต่ำอาจจะกดดันให้ได้ผลงานระยะสั้น แต่เสียโอกาสระยะยาว เสียคนเก่ง องค์กรถดถอย เหมือนสุภาษิตไทยที่ว่าได้ไก่วันนี้แต่เสียไข่ไปทั้งปี มันมีเรื่องราวสุดประทับใจของโกเวนบราวน์คนขับรถเมล์ที่เปลี่ยนวันธรรมดาธรรมดาให้พิเศษได้ ลองจินตนาการถึงวันร้อนๆในนิวยอร์ก ทุกคนหงุดหงิด ไม่มีใครอยากคุยกับใคร ต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเอง แต่พอขึ้นรถเมล์ของคุณโกวาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ วันนี้เป็นไงบ้าง เสียงทักทายอบอุ่น ที่ทำให้ทุกคนต้องยิ้มตาม เขาไม่ได้แค่ขับรถ แต่ยังช่วยแนะนำร้านเสื้อลดราคา บอกนิทรรศการที่น่าสนใจ พูดคุยกับผู้โดยสารทุกคน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือคนที่หงุดหงิดกลายเป็นคนที่ยิ้มแย้ม บรรยากาศเย็นชาจะกลายเป็นที่อบอุ่น ความเหงาก็จะกลายเป็นมิตรภาพ เคล็ดลับความสามารถพิเศษของคุณโกวานก็คือ หนึ่ง เขาเป็นบาทหลวง มองผู้โดยสารเป็นฝูงแกะที่ต้องดูแล สอง มองงานเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่คนขับรถ สาม เขาใส่ใจทุกรายละเอียด ทุกคนที่ขึ้นรถ ความพิเศษเนี่ยทำให้เขามีแฟนคลับ รอขึ้นรถของเขา ได้รับจดหมายชื่นชม สามพัน ฉบับ ไม่เคยมีคนร้องเรียน บทเรียนที่เราได้ก็คืองานธรรมดาก็ทำให้พิเศษได้ ใส่ใจคนรอบข้างแม้เพียงเล็กน้อย มองหาความหมายในสิ่งที่ทำ คำถามชวนคิดนะครับ หนึ่ง เราจะทำให้งานของเรามีความหมายมากขึ้นได้ยังไง สอง เราเคยสร้างรอยยิ้มให้คนรอบข้างแบบนี้บ้างไหม ความฝันของดรโกแมนที่อยากเห็นสังคมที่มี ไอ คิว สูงขึ้น ลองจินตนาการสังคมที่พ่อแม่เลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจ คนมีความเห็นอกเห็นใจกัน ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มีน้ำใจต่อคนแปลกหน้า เหมือนสังคมไทยในอดีตที่เคยได้ยินว่าน้ำใจไทย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นอกเห็นใจ รักกันเหมือนพี่น้อง นี่แหละครับ สังคมที่มี อี คิว สูง ดรโกแมนบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนคิดคำว่า อี คิว แต่แค่ช่วยเผยแพร่ เพราะเชื่อว่าถ้าทุกคนพัฒนา อี คิว โลกจะน่าอยู่ขึ้น แล้วก็คำถามชวนคิดนะครับ หนึ่ง เราจะช่วยสร้างสังคมที่มี อี คิว สูงได้ยังไง สอง เริ่มจากตัวเราได้อะไรบ้าง มาช่วยสร้างสังคมที่น่าอยู่กันนะครับ เริ่มง่ายๆจากยิ้มให้กันบ้าง ช่วยเหลือคนรอบข้าง รับฟังด้วยความเข้าใจ แบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆ และแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ไอ คิว กับ อี คิว ขอบคุณและสวัสดีครับ